โอ้ใช่เหรอวะ โอ้โซน่ากูขอโทษว่ะ ตอนนี้ผมไลฟ์ที่ YouTube นะครับ แล้วก็มี Twitch ด้วย สามารถมาติดตามแล้วก็พูดคุยกันได้ครับ Hard Laner Cheer up you mid โอ้ ไม่รู้ว่ะ กูก็ไม่อยากแพ้หรอก อ้าวทำไมมันเป็นฟีดอ่ะทำไมลุงเป็นฟีดอ่ะ แพ้ละตอนนั้นโอ้ยกูเอาไอ้นี่มาไม่ใช่เหรอวะทำไมลุงเป็นฟีดอ่ะ โอ้โหเหี้ยเซราเนี่ยโอ้ กูต้องเสียชีวิตตัวเองเพื่อให้เซราดแม่งยืนติโง่ๆให้เลนล่างได้ค่าคุ้มไหมเนี่ย โอ้แม่งมีแฟดมีอะไรหมด กูซวย อะไรอ่ะ กูโดนบอยเฟนเหรอตาเนี้ยเวรกรรมตามทันในชาตินี้ว่ะลูกนี้หยิบเวกเดี๋ยวถ้าเจอไปได้ก่อนเนี่ยมันเอามังกรนะ โอ้ไม่ได้เอาแล้วกูก็ปาพายุใส่คีปเลนกู ไม่เอาเลยเหรอ มึงบ้าปะเนี่ย กด ไพดอนมันก็ส่วนไหนวะ กูก็มีเหมือนกันว่าบอยเฟนแต่ละแม่งจ่ายหมดเลย แฟดเคียทุกอย่างเพื่อให้มึงเอามังกรอ่ะ โคตรลั่นอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ The fuck man คืออะไรอ่ะไอ้เหี้ย โหเมฆมึงโคตรเกิดเลยเนี่ย ของมึงลั่นจัดอะสมอลเดอร์เลนล่างเราก็ใช้ได้เลยเท่าไหร่แล้วเนี่ย ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วันนี้มีไม่ไรอะวะ ถามไม่ใช่ เออโอเค วันนี้เมฆไม่ไรบ้างเหรอเฮ้ยสาระมันมาทำไมอะ อ๋อกูรู้แล้ว ลั่นดิลั่นดิ มันหม่งแน่มันหม่งแน่มันหม่งแน่ กูรออยู่กูรออยู่ไซรัสกูรออยู่กูรออยู่กูรอมึงอยู่ ไม่แบดว่ะขอโทษ เออได้ได้ได้ เฮ้ยแพทยอนทำอะไรอ่ะ อุ้ยโหแรงนะสมอเดอร์กูยังไม่มีชิลโบเฮีย โอ้ใช่เหรอวะ โอ้โซน่ากูขอโทษว่ะ sorry วะ รออะไรอะ แพทติออนแบบมันไม่ไหวว่ะแพทติออนอะ โอ้ย มึงก็เล่นแต่ตัวโกงๆนั่นแหละเฮียสุดท้ายมันก็เป็นไงล่ะ เฮ้ยสมอเดอร์กูโดนอีกแล้วเหรอ ตันโอ้โหตันสวยจัด แพทติออนมึงยากหน่อยวะเจอกูอะ ไปเลยเฮีย โอ้โหเซตดูดิเซตมันไม่ไหวแล้วเซตมันไม่ไหวกับสมอลเดอร์แล้วอ่ะ มันเอามังกร มันเอามังกรตัวน้อยไม่ลงอ่ะดูดิโอ้โหสมอลเดอร์กูพ่นแบบ ไอ้เมฆไอ้เมฆเมฆมึงดูดิสมอลเดอร์พ่นไฟไม่พอแม่งพ่นสปิดคำพูดด้วยมึงดูดิ ค่าเซตทีหนึ่งพิมพ์ค่าเซตทีหนึ่งพิมพ์อ่ะไอ้เหี้ย ไหน ค่าเซตทีหนึ่งพิมพ์ค่าเซตทีหนึ่งพิมพ์ เหมือนจะเหมือนจะ อะ ฮะ กูเห็นอะไรอ่ะเมื่อกี้ จบแล้ววะ โอ้โหดูดิดูดิคำพูดมาเต็มอ่ะคำพูดมาเต็มอ่ะ
And my bro took off your mans. I heard that was your top shotter. I got that much on my pants and my shirt, Balenciaga. My trash came a long way. I was rocking out of. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know I'm.